นายบำรุงศักดิ์บุรสิทธิ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา ขอนำเสนอผลการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแม่ฮ่องสอน ประจำปีงบประมาณ 2565 ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน 1.4 การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 1.5 การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา 1.6 การศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ได้กำหนดนวัตกรรม ปีการศึกษา 2565 ปีทองแห่งการพัฒนานวัตกรรมคุณภาพ 1. นวัตกรรมการบริหารสถานศึกษาคุณภาพ 2. นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้คุณภาพ 3. นวัตกรรมการเรียนรู้คุณภาพ 4. นวัตกรรมการสร้างภาคีเครือข่ายคุณภาพ 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.2 การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา
แนวทางการพัฒนาสถานศึกษาของผู้อำนวยการบำรุงศักดิ์ บุรสิทธิ์ ส่วนที่ 2 ผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผู้อำนวยการบำรุงศักดิ์ บุรสิทธิ์ ได้กำหนดประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง สู่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โดยใช้รูปแบบซิปปี้ เพื่อพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง สู่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาสู่ความยั่งยืน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งผลการดำเนินงานตามประเด็นท้าทาย ทำให้พัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพทางการศึกษาของสถานศึกษา ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีพัฒนาการมากขึ้น ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณโรงเรียนที่มีพัฒนาการผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ระหว่างปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 ระดับดีเลิศ วิชาภาษาไทย โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิช ได้รับเลือกเป็นตัวแทนของเขตพื้นที่ เข้าแข่งขันในระดับประเทศ ในการประชุมวิชาการ การพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีพุทธศักราช 2565 ชมรม To Be Number One ได้รับรางวัลชนะเลิศ To Be Number One Teen Dance Society ทีม TDC รางวัลชนะเลิศ To Be Number One Idol ฝ่ายชาย ในกิจกรรมมหกรรมรวมพล To Be Number One จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแม่ฮ่องสอน
สวัสดีครับ ผมบำรุงศักดิ์บุรสิทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่เสลียงบริพัตรศึกษาอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในประเด็นทิศทางแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนแม่เสรียงบริพัตรศึกษาในอนาคตนั้น พวกเรามองกันว่าจะต้องแสวงหาแนวทางในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา เพื่อรองรับความเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก เพื่อให้เกิดการเท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงและการปรับตัวโดยใช้กระบวนการคิดเชิงกลยุทธ์แบบอนาคตนะครับ ในทิศทางการพัฒนานั้นในประการแรก คือการขับเคลื่อนพัฒนา โรงเรียนคุณภาพ ให้เป็นไปตามเป้าหมายและทิศทางที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด ทั้งนี้เพื่อสร้างศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ และการพัฒนาโดย ความร่วมมือจากโรงเรียนในเครือข่าย และก็เป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ให้แก่โรงเรียนเครือข่าย ประการที่2จะต้องยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา โดย รองรับการเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคต โดยเปิดเป็นห้องเรียนในโครงการพิเศษต่างๆ โดยมองไปที่การส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนทั้งเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือการเสริมสร้างศักยภาพของนักเรียนอย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้นครับเพราะที่ผ่านมานี้เรา พัฒนาศักยภาพในเรื่องของห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษนะครับ ต่อไปจะขับเคลื่อนในเรื่องของการเปิดห้องเรียนพิเศษใน เรื่องของดิจิทัลนะครับ ในประการที่ 3 เร่งปรับปรุงภูมิทัศน์ และการสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ให้บรรยากาศน่าอยู่น่าเรียน ตอบโจทย์ความต้องการและการใช้งานของผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ ให้เป็นโรงเรียนที่มีบรรยากาศร่มรื่น และมีความพร้อมเรื่องของสาธารณูปโภค ที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาให้กับลูกๆนักเรียนของเราได้ต่อไป ที่ 4 พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ให้เน้นเรื่องโรงเรียนปลอดภัยตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ให้มีระบบในการป้องกันภัยต่างๆนะครับ การติดตั้งกล้องวงจรปิดให้รอบโรงเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับ การจัดระบบการบริหารจัดการเมื่อมีภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ รวมทั้งเรื่องของการบริหารจัดการใน แอปพลิเคชันของ MOE Safety Center เพื่อที่จะเป็น ศูนย์รับข้อมูลนะครับ แล้วก็ดำเนินการจัดทำศูนย์อำนวยการความปลอดภัยในสถานศึกษา ที่จะสามารถรองรับและให้บริการในเรื่องของความปลอดภัยแบบ one stop service ที่สามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างทันท่วงทีนะครับ เป็นประเด็นที่ทางโรงเรียนและก็ทีมบริหารให้ความสำคัญกับประเด็นในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน เพื่อที่จะให้เป็น โรงเรียนคุณภาพต่อไปในอนาคตครับ